สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mommy Boombim นะคะ ก็มาพบกับแม่บุ๋มอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็จะมาพูดถึง www.raomaithingan.com นะคะ วันนี้โอนเงินเยียวยา 5,000 บาท รอบ 4 วันสุดท้ายแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้นะคะ ก็มาเช็คสถานะเราไม่ทิ้งกันนะคะ ตอนนี้นะคะคลังโอนเงินเยียวยา 5,000 บาท รอบที่ 4 วันสุดท้ายนะคะ ส่วนผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ขอทบทวนสิทธิ์ผ่าน www. เราไม่ทิ้งกันได้เลยนะคะ จากกรณีรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวและอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ จะได้รับเงินสนับสนุนจากมาตรการเยียวยารายละ 5,000 บาทต่อเดือนนะคะ โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเท่านั้นนะคะ วันนี้นะคะวันที่ 21 เมษายน 63 นะคะ จะมีการโอนเงินเยียวยา 5,000 บาทให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์รอบที่ 4 เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ โดยผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์สามารถกดขอทบทวนสิทธิ์นะคะ เพื่อเป็นการขออุทธรณ์ผ่านหน้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงของการแพร่ระบาดจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้นะคะ ขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐนะคะ ถ้าหากใครที่ไม่เข้าใจหรือต้องการที่จะอ่านข่าวเองนะคะ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ไทยรัฐได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ได้รับเงินกันทั่วหน้านะคะ ใครที่ยังไม่ได้รับเงินไม่รับสิทธิ์ก็ ไปขอทบทวนสิทธิ์ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ